ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางรุ่งระวีจำปาทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนประดิษฐ์ศึกษา พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียนโรงเรียนประดิษฐ์ศึกษา ที่มาชุมนุมพร้อมกันณที่แห่งนี้ ล้วนมีความปราบในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ต่างชื่นชมในพระปรีพระปัญญาและพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจความช่วยเหลือพสกนิกรที่ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเองในด้านปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัยที่มีความเจริญก้าวหน้าแห่งประเทศชาติและประชาชนตลอดมา ขอพระราชานุญาตนำข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติความจงรักภักดี
ขออานุภาพแห่งพระคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออานุภาพแห่งพระคุณพระศรีรัตนตรัย
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
พระบารมีแห่งพระ
พระมหากษัตริยาธิราช ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภัก มี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขสีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสราญเพราะพระบา